สวัสดีครับ อยู่กับผม Yanat คนเดินทางครับ มื้อนี้มาเที่ยวกับน้องชายครับจะออกเดินทางจากบ้านเป็นเวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบนาทีแล้วเนาะครับเนาะ เดินทางกันเลยครับ จากนี้ไปอยู่ประมาณ ว่าน่าจะเกินหกสิบโลครับ จากนี้ไปครับ ไปครับ เดินทางกันเลยครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศสองข้างทางเนาะครับเนาะเส้นรังสิตนครนายกนะครับในบรรยากาศการในการเดินทางในมื้อนี้ครับ ไปต่อกันเลยครับ ครับ ตอนนี้เราก็ได้เดินทางขึ้นมาในอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่แล้วครับ จุดหมายแรกหม่องเราเคยมาแล้วครับ มาเคยมารอบที่แล้วครับ น้ำตกเหวนรกครับ ไปชมบรรยากาศตอนนี้ครับรอบตอนนั้นคนละอย่างกันหรือเปล่าครับ เลี้ยวซ้ายข้างหน้านี่แหละครับ ตอนนี้การจราจรติดขัดนิดหน่อยครับ มีรถขวางหน้าหนึ่งคัน นี่ครับเลี้ยวซ้ายครับ จะออกมาเดี๋ยวไปต่อพุ่นแล้วครับ มองเป้าหมายต่อไปครับ ไปไปเป้าหมายแรกกันครับ หาหม้องจอดกันนะครับเนาะมื้อนี้รถหลายครับ รถหลายหาหม้องจอดยากครับ มื้อนี้ให้น้องชายเป็นอาสาเป็นตากล้องให้ครับ ครับเราจอดรถเรียบร้อยแล้วเราเดินทางลงไปแล้วครับ ประมาณใช้เวลาประมาณสามสิบนาทีครับ เดินทางไปพุ่นครับน้ำตกเหวนรกครับ
หือ
นี่ก็คือหม้องจุดลงทะเบียนนะครับเนาะ
จักแล้ว บ่เขียนนะมั้ง
ไปครับ เดินทางต่อครับ ไปเลยครับย่างลงไปข้างล่างพุ่นนะครับ ไปพ้อกันอยู่น้ำตกนะครับ
มันนั่นมาแล่นเลยนะมื้อนี้ เออว่ะเนื้อแต่ว่าแดดเนาะ ถ่ายรูปป่ะ หึ
ใช่
มันที่ละต้อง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 ถ่ายมันทั้งทีน่ะ
บ่
เออมันต้องถ่ายมันเสีย
นี่ก็เป็นบรรยากาศในการเดินทางนะครับเนาะ ในการเดินทางไปเที่ยวน้ำตกเหวนรกบรรยากาศครับ ป่าเขายังอุดมสมบูรณ์อยู่ครับ มีความชุ่มชื้นในป่าหลาย นี่ก็เป็นทางเดินลงไปครับ เดินลงไปสู่น้ำตกเหวนรก มีความชันมากครับ คนหลายก็ ย่างแหน่พักแหน่ครับ ผมก็ขาลงครับบ่ค่อยปานใด นี่ก็คือน้ำตกเหวนรกครับ มากับน้องชายครับ น้องชายก็ชมบรรยากาศไปเรื่อยครับ จักหน่อยครับ เดี๋ยวจะไปจุดหมายต่อไปครับ ภูเขียวพู้นล่ะครับ จุดหมายต่อไปครับ ชมบรรยากาศน้ำตกนะครับเนาะ นี่เราก็ได้เดินทางออกจากน้ำตกเหวนรกแล้วครับ เป้าหมายต่อไปครับภูเขียวพู้นล่ะครับ ว่าสิไปภูเขียวครับกับน้องชายครับ ตอนนี้เราได้เดินทางออกแล้วครับ ไปรอเลยครับ ชมบรรยากาศสองข้างทางครับ กับป่าดิบชื้นๆครับ ป่าดงดิบครับ มันม่วนครับ
อันนี้ไปใส่นี่
ไอ้ นี่เด้ป้ายปากช่องอิหยัง
แม่นติโอ้ปากช่องมันสิบเอ็ดโล
ไอ้ เออ บ่เราบ่ไปปากช่องเราไปอิหยังนะ อิหยัง ที่จอด ไอ้ที่ทำการ ร้านอย่างอย่างเนี่ยไอ้ร้านกางเต็นท์อย่างอย่างนั่นแหละ ต้นว่าเป็นหยังสิขึ้นบ่ไหว <laughs> เบิก เป็นหยังชิวๆเลย พยายามจะเป็น เออ โอ้ยได้ขึ้นท่าแบบ เยอะว่าแล้วเห็นรถตู้น้ำขบวนเลยดีแล้ว โอ้ย
รถตู้หยอดอีก
อืม
นี่ดิ ขึ้นเขานี่
เอ้ยมึงแซงกูไปแล้วมึงจอดทับกูอย่างวะกูว่าเลย
เออเขายังว่าอยู่มันคุ้นๆวะ
เออ มันเสียตรงโดยสารอยู่บ่
แม่นมันมันมันขับบ่คล่องมั้งมันตามเขา
บ่เกี่ยว มันก็สิพยายามสิแซงให้ได้เลย
เอาปล่อยมัน
อืม บรรยากาศตอนเย็นนะครับ สุดยอด
จับไอ้น้อยเดียว
แห้งขึ้นมาแห้งหนาวครับข้างเทิงครับโอ้อุณหภูมิเย็นคักหลายครับต้องไปดงเบิ่งตรงลานวัดอุณหภูมิ
ไปยังขึ้นมา
ยากอีกแล้ว
แหละครับว่าเท่าใดครับ ไปครับเดินทางขึ้นเขาแบบสั้นๆกันต่อเลยครับไปเลยครับ
ผู้สูงซัมพูทับเบิก
นะยังสิขึ้นมาได้เนาะตั้งแต่รถขึ้นปวดๆเลย
ซัมพูทับเบิกอะ บ่สูงบ่ซ้ำกันแล้วน้อยอ่ะ
มันก็ระยะทางกันใกล้เคียงกัน
อีกแล้ว ปัดเก้าโลสิเก้าโลมันไกลเหรอวะ
ไม่มีอย่างเลย เนี่ยเราจะเราจะใกล้ฮอดแล้ว ที่มันถ่ายคลิปมันเดินเส้นนี้แหละ
เนี่ยถ้าถ้าบ่มีนี่บังนะโอ้ใช่เลย
เป็นนาทีเลย
ครับเราก็ได้เดินทางขึ้นมาถึงภูเขียวแล้วครับ อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ครับเป็นเป้าหมายที่สองครับมากับน้องชายครับ เบิ่งบรรยากาศครับโอ้ยงามครับ เย็นครับบรรยากาศเย็นครับยามมื้อแลงครับตอนนี้เป็นเวลาประมาณห้าโมงแลงแล้วครับ เราได้เดินทางเที่ยวครับเดินเที่ยวไปเรื่อยๆเบิ่งบรรยากาศครับ นี่ก็ภูเขียวครับป้ายภูเขียวครับ ด้านหลังก็เป็นทะเลหมอกครับบรรยากาศยามมื้อแลงนะครับเนาะ เย็นสบายเย็นเฉยๆครับ
เนี่ยเนี่ยดู แต่ในไกลแต่ มาเหอะ
เราจะได้เดินทางไปนี่ครับ ไปจุดชมวิวครับ หม่องร้านขายกาแฟครับเทิงครับ
หืม
นี่ก็เป็นป้ายอุทยานแห่งชาติครับ พูนครับ บรรยากาศครับ โอ้ งามครับ
ยังหนาวไหนล่ะ หนาวมาก
เสียดายแต่ไม่มีโดรนเนาะครับเนาะ
สั่นเลย
มีโดรนที่ได้ถ่ายเบิ่งครับ
บ๊ายบาย
ห้ามเกินแปดคน
นี่ก็ได้ขึ้นไปเทิงแล้วครับ
หนึ่งสองสามสี่สี่คนอยู่เลย
เทิง ของร้านกาแฟครับ มีจุดชมวิวเทิงครับ
อืม
ข้างล่างเขียนผาตอมใจครับ ข้างเทิงเขียนผาดาวเดียวดายครับ ไปครับ เดินทางขึ้นไปเทิงครับ โอ้
เสียค่าบัตรบ่วะ
มีผู้สูงผู้สาวครับ โอ้ น่าฮักอยู่ครับ
นะครับ
นี่ครับผาตอมใจครับ ที่มาที่ไปของผาตอมใจคือหยังก็บ่รู้จักคือกันนะครับ บ่มีประวัติครับ บ่มีข้อมูล
หัวลูกเขาทองแม่ง เหี้ย
พูนครับ บรรยากาศครับ งามครับ
หนาววะ ขาสั่นยิกยิกยิกเลย ปั๊บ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  เฮ้ยเหี้ยสั่น เสียงบอกมาเว้ย เนาะ
ครับ นี่ก็คือบรรยากาศเนาะครับเนาะ อุณหภูมิ สิบสี่ องศาครับ ที่ลานวัดครับ
ขึ้นไปวะนี่
เดี๋ยวเราจะได้เดินขึ้นไปเทิงครับอีกลานหนึ่งฝั่งอีกฝั่งหนึ่งของร้านกาแฟครับ
ขึ้นนะครับเนี่ยเขาลงมาก่อน อุณหภูมิตรงสิบสี่องศาสิบสี่จุดสี่ศูนย์นะ
เซาเมื่อยจากเช้าครับ เดี๋ยวจะไปได้พาไปพุ่นละครับ ผาเดียวดายพุ่นละครับ เดี๋ยวเซาเมื่อยครับ เขามีแฮงจากคราวหนึ่งนะครับเนาะ นี่ก็คือบรรยากาศครับ
ที่จริงขยายมันสิมันหนาภาพแตกนะ
ไปครับ ชมบรรยากาศข้างเทิงครับ ไปครับ ไป
จะตัดได้คืนนะ นี่มีเสาอากาศครับนะ <laughs> แน่นอนได้เสาอากาศครับ
เพื่อน
เจอ
ถ่ายถ่ายก่อนถ่ายก่อน
ครับตอนนี้เราเดินทางออกจากผาตอมใจแล้วครับเป้าหมายต่อไปผาเดียวดายครับ เดินทางกันเลยครับ
จอดมองนั่นบ่เนี่ย
จอดอยู่ แต่เบิ่งกันว่ามันสิเอียงบ่
ใส่เกียร์หยังลงเนี่ยสี่ห้าสาม
โอบาพลังที่ยังทำต้นแบบ ใส่เกียร์ดีลง จีเบรกหนึ่งกุ๊ก โอ้ดอกอย่างเขาคงงามจังเลย ซูมเลยบ่
ซากุระ
ละ สักละอีสานเลย
เฮ้ย บอกเรื่องมีหยังวะน่ะก็จอดวะ
ไม่รู้ เขาไปจอดกันมาดู
ยังวะ
เนี่ยตรงเนี้ย ตรงมีอย่างเนี้ยเลย
จอดบ่
จอดไม่ขึ้นได้ปะล่ะ
ได้อยู่
ครับเราก็ได้เดินทางขึ้นมาถึง
แต่คนไทยนี่ขึ้นได้ยากเลยนะ
จุดจอดรถผาเดียวดายแล้วครับเดี๋ยวหาหม้องจอดรถข้าวนะครับเนาะ หาหม้องจอดรถจากข้าวแล้วก็ไปพุ่นแล้วครับย่างลงไปข้างล่างพุ่นแล้วครับ
ไปพุ่นมั้งจอดไว้พุ่น
นี่เขาเที่ยวนี่
มองเนี่ย
เออนี่ดิยังดิ
ปลาเดียวดายเฮ้ยลงไปข้างล่างนี่ว่ะ
อ่ะเดี๋ยวได้ดิ
เออมีบันไดลงกันดิ
บอกใครบอกบอก
เนี่ย
นี่ก็เป็นป้ายนะครับเนาะป้ายการเดินทางของผาเดียวดายของเราครับ
ถ้าต้องลงไปทางนี้ วน
ระยะทางสี่ร้อยห้าสิบ
ทะลุทางวนอยู่
เมตรครับตอนนี้เป็นเวลาหกโมงแลงมันก็
เดี๋ยวอุทยานแห่งชาติเดียว
ถ้าเวลาหลายกับมันบ่บ่ไกลนะครับเนาะอันนี้เวลามันน้อยครับ เวลามันน้อยหลาย
ไป go <laughs> เหมือนแต่ว่า
นี่ก็ทางลงครับ
ประมาณน้องเดี๋ยววะ
เออ
หนาวก็หนาวเว้ย
ทางใหม่อย่างสะดวกสบายครับ
ไอ้
จักจักจักเมียนนะ
ซีโร่ธรรมชาติ
โอ้จะสี่ร้อยกว่าเมตร เวลา
น่ากลับบ่ล่ะ
สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ว้ายมาขนาดนี้ละว่ากำละ
ใส่ได้นะ ที่หลัง
ครึ่งทางแล้วครับ
ไปเดี๋ยววะ บ้า
<laughs> อ๋อที่ว่าคือจังเมื่อกี้นี่ว่ะที่ก็เขียนให้เมื่อกี้นั่นเนาะ
นี่มองนี่
นะ วุ่นวีวุ่นวายไปกับคนถ่ายรูปนี่ อืม เดินทางมาถึงแล้วครับ
นี่มันคือ นี่มัน
อันตรายห้ามกระโดดเล่นเขาบอก <laughs>
เดี๋ยวไปกัน
โอ้โหอิหยังผาเดียวดายดิเดียวดายอีหลีวะ
อันนี้เราก็เดินทางมาถึงนะครับผาเดียวดายแล้วครับบรรยากาศนะครับเนาะ
ไอ้ชิบหายไอ้เหี้ยมานี่
บรรยากาศยามแลงครับคนก็พอมีครับบ่เหงาหรอกครับ
อย่าเข้ามา
ทางเดินก็เดินสะดวกสบายครับเป็นจั่งซี้แหละครับตลอดทางครับ ซูมให้เบิ่งครับบรรยากาศครับนี่ครับป้ายครับ บรรยากาศครับเย็นสบายครับเย็นบ่แพ้เทิงหรอกครับนี่ครับ ผาเดียวดายครับ
มันซูมมาขยาย
การเดินทางในครั้งนี้ก็เดินทางมากับน้องชายครับ
ภาพมันแตก
มีความสุขหลายครับในการเดินทางในครั้งนี้
โอ้โห ภาพชัดเว้ยชัดคือจั่งมันว่าเลยวะ
บรรยากาศในมื้อนี้นะครับเนาะเดินทางมาสามหม้องครับหนึ่งอุทยานครับ ก็บ่มีหยังหลายครับมื้อนี้ครับก็จบคลิปส่ำนี้ครับถ้ามักก็กดไลค์กดแชร์ครับถ้าบ่มักก็อย่าคอมเมนต์แรงนะครับเนาะ สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับ
เดี๋ยวขามา